สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเบนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเบนจะพาเด็กๆ มาอ่านคำอ่านตัวเลข0ถึง10 กันค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆ เริ่มอ่านตามครูเบนนะคะ 0 ส อู น 0 ส อู น 0 1 หอนอ อึ งอ 1 1ไม่เอก 1 หอนอ อึ งอ 1 1ไม่เอก 1 2 สอ งอ 2 สอ งอ 2 3 ส อ าม 3 ส อ าม 3 4 ส อี สี สีไม่เอก 4 ส อี สี สีไม่เอก 4 5 หอ อา หา หาไม่โท 5 หอ อา หา หาไม่โท 5 6 หอ โอ กอ 6 หอ โอ กอ 6 7 จอ เอ ดอ 7 จอ เอ ดอ 7 8 ปอ แอ ดอ 8 ปอ แอ ดอ 8 9 กอ เอา เกา เกาไม่โท 9 กอ เอา เกา เกาไม่โท 9 10 สอ อี บอ 10 สอ อี บอ 10 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านตามคุณครูเบนทันไหมคะ จบคลิปนี้แล้วคุณครูเบนก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ลองทำกันด้วยนะ อย่าลืมไปทำกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ